สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูหญิงอีกแล้วค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูหญิงมาทำอะไร วันนี้นะคะคุณครูหญิงนะคะก็จะมาบอกประโยชน์ของแตงโมนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่า แตงโมมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูหญิงนะคะ จะมาอธิบายให้เด็กๆฟังค่ะ ว่าแตงโมนั้นมีประโยชน์อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของแตงโมนะคะก็คือป้องกันโรคหอบหืดนั่นเองค่ะ แตงโมนะคะมีอนุมูลอิสระที่มีส่วนทำให้ เด็กๆนะคะที่ป่วยเป็นโรคหอบหืดได้นะคะ การที่เด็กๆทานแตงโมเข้าไปเนี่ยจะทำให้สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีนะคะ เข้าไปช่วยป้องกันบำรุงสมองของเด็กๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังบำรุงระบบประสาทของเด็กๆอีกด้วยค่ะ การรับประทานแตงโม ที่เพียงพอต่อวันนะคะ ที่จำเป็นสำหรับเด็กๆนะคะ อาจจะช่วยให้เด็กๆนะคะ มีความจำได้ดีขึ้นด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ควรทานเยอะนะคะ มีการพัฒนาของทางด้านสมองด้วยค่ะ ด้านความรู้และยังช่วยรักษาโรคนะคะ ที่เกี่ยวกับโรคเยื่อหุ้มเซลล์อีกค่ะ ที่สำคัญนะคะยังบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ เพิ่มประสิทธิภาพด้านการมองเห็นและก็บำรุงเส้นผมด้วยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ ประโยชน์ของแตงโมเยอะแยะเลยเด็กๆก็ควรทานแตงโมนะคะเพราะแตงโมก็เป็นผลไม้อย่างหนึ่งแต่เด็กๆก็ไม่ควรทานเยอะนะคะ ควรทานแต่พอดีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูหญิงนะคะ ก็มาบอกประโยชน์ของแตงโมแค่นี้นะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูหญิงนะคะ ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ